รอบนั่นเองช่วงเช้าตั้งแต่นะคะ9นาฬิกาถึง 11นาฬิกาค่ะช่วงบ่ายตั้งแต่ 13นาฬิกาถึง 15นาฬิกาเป็นรอบสุดท้ายนะคะและรอบนี้ค่ะเป็นรอบสุดท้ายของวันนะคะแล้วก็โปรแกรมท่องเที่ยวทางทะเลของเรานะคะจะใช้เวลาท่องเที่ยวประมาณ1ชั่วโมง20นาทีนะคะเป็นอย่างต่ำนั่นเองเราจะพาไปทั้งหมด4สถานที่ในกิจกรรมส่วนสถานที่ที่หนึ่งที่เราจะไปกันนะคะคือศูนย์เกษตรกรรมธรรมชาติค่ะตรงนี้เราจะพานักท่องเที่ยวนะคะมารับชมการสาธิตและปุ๋ยจากน้ำนมนั่นเอง ปุ๋ยจากน้ำนมนะคะมาทำมาจากอะไรทำตรงนี้ค่ะเราจะบอกทุกอย่างเลยนะคะปุ๋ยจากน้ำนมของเรานะคะตัวนี้เนี่ยจะทำมาจากนมนะคะที่น้องๆทานเหลือนะคะหรือว่าจะเป็นนมไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานนะคะส่งไปให้โรงงานแล้วโรงงานตีกลับมานั่นเองแล้วก็นำมาทำนะคะจากของที่ไม่มีประโยชน์ไร้ค่าแล้วเนี่ยให้มาประยุกต์เป็นของที่ มีคุณค่ากับต้นไม้วัชพืชของเราได้นั่นเองค่ะตอนนี้เราก็ใกล้ถึงจุดเทศกาลธรรมชาติแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมีไฟนักท่องเที่ยวลงทางด้านซ้ายมือค่ะ มีสัมภาระหนักนะลงมาชูรถได้เลยค่ะเดี๋ยวสามารถลงได้เลยนะคะ
โอ้ลงไปเร็ว ลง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 ไปดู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  ไปลงไป ไปดูศูนย์เรียนรู้ไปลูกไป ถามเขาเลยเหรอ ไปเร็ว ไป เขารออยู่ อ๋อ
เราตามมา เรา ไป มันอยู่ตรงนั้นนะมัน
อ๋อ ตอนนี้เขาทำอะไรนะ
หมูอ่ะ
ดูที่เขาทำอะไรกัน อ๋อ นักเรียนเป็นนักเรียนเลยนักเรียนนั่งหน้าเลย
สวัสดีค่ะไปนั่งกับพี่มุกข้างหน้าค่ะ
นั่งดู
นั่งก่อนนะคะ ส่วนนี้เป็นศูนย์การเรียนรู้การทำปุ๋ยนะคะ ซึ่งการทำปุ๋ยของเราเป็นการต่อยอดสิ่งของเหลือใช้นั่นคือน้ำนมโคคุณภาพต่ำเด็กๆรู้ไหมว่าเด็กๆบ้านเด็กๆมีน้ำนมโคคุณภาพต่ำจากไหนได้บ้าง
จากไหนแพ้
ทานนมเหลือไหมคะ
นั่งกับเหลือ
เหลือเหรอ
อ้าวเหลือเหรอ
ใช่ค่ะถ้าเรายังไปนั่ง
ทานนมเหลือไหมคะ ไม่เหลือเก่งมาก นมควรทานให้หมดเนาะถ้าไม่หมดเหลือจริงๆเอามาทำปุ๋ยเพื่อให้เกิดประโยชน์ได้และนมอีกหนึ่งอย่างนะคะคือนมหมดอายุ นมที่หมดอายุแล้วเราไม่ควรดื่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่นะคะเราก็จะเอามาทำเป็นปุ๋ยนมเช่นเดียวกันต่อไปนี้เราไม่
ใช่ค่ะ
ค่ะเราไม่ควรเททิ้งแล้วนะเราเอานมที่เราทานเหลือหรือนมที่หมดอายุแล้วมาทำปุ๋ยนมนะ
อย่าเอานม ใช่ค่ะ
เก่งมากบ้านเด็กๆสามารถทำได้ตั้งแต่น้ำนมครึ่งลิตรเป็นต้นไปเมื่อมีนมแล้วนมสีอะไรคะ
ถูกใช่ น้ำฉี่อะไรหนูแพ้
นมอันนี้สีอะไรคะ
ขาวค่ะ
สีขาวค่ะเก่งมาก
น้องแพรนมสีอะไร
ชอบค่ะ
นมสีขาว
สีส้ม
สิ่งที่ต้องหาเพิ่มคือกากน้ำตาลและจุลินทรีย์กากน้ำตาลของเราสีอะไรคะ
สีอะไรน้องแพร
สีน้ำตาล
สีดำสีน้ำตาลก็ไม่ผิดนะตรงนี้สีน้ำตาลนะ
เอาสีน้ำตาล
สีอะไรคะ สีดำ สีอะไรคะ
สีดำ
สีดำ
น้องแพรสีอะไร
สีน้ำตาลก็ได้เนาะ ได้ สีอะไรคะมองเห็นไหมเอ่ย
สีดำ
สีดำโอเคสีน้ำตาลออกดำเนาะด้วยมือ
สีดำโอเค
ผู้ชาย
2 3 เอาละ 4
ยกมือโอเค น้องแพรยกมือไหม
อันนี้ด้วยไหม
โอเคยกสองมือเลย
อันนี้ด้วยไหมคะ ไปรีดนมวัวด้วยกันนะคะ
ไปรีดนมวัวนะ
ให้คุณพ่อช่วยนะถ้าไม่มีอะไรสงสัยสำหรับสถานีนี้เดี๋ยวป้าส่งขึ้นไปรีดนมวัวด้านบนนะคะขอบคุณในการเยี่ยมชม
ครับขอบคุณครับ
นะคะพี่เดินดีๆนะคะระวังนิดนึงนะพื้นไม่ค่อยเสมอนะคะ
บ๊ายบาย
นั่งดีๆนะคะ
เดี๋ยวไปรีดนมวัวกันต่อ
อยากจะไปเล่นนมวัวแต่ว่าหนูกลัว
ค่ะ
ไม่กลัวหรอกเราก็มีคนสอน
มาก
นะคะตอนนี้เราก็จะกิจกรรมจากศูนย์นะคะกิจกรรมธรรมชาติแล้วนะคะเหลืออีกที่นึงก็คือศูนย์การเรียนรู้นะคะโคนมไทยเดนมาร์กนั่นเอง
ไหม
ในฐานนี้น้องๆอาจไม่ชอบเนาะ มีใครชอบไหมฐานนี้ ไม่มีเนาะเพราะเป็นความรู้นะคะแต่ว่าฐานต่อไปรับรองนะคะน้องๆเนี่ยต้องชอบแล้วก็สนุกมากแน่นอนเพราะว่าฐานต่อไปมีใครตอบได้ไหมคะฐานต่อไปฐานอะไรเอ่ย
เราจะไปทำอะไร
ฐานอะไรเอ่ย
รีดนมวัว
รีดนมวัวถูกต้องค่ะฐานต่อไปนะคะข้อ1962นะคะจะพานักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะไปรีดนมแม่โคได้มือแล้วก็ป้อนนมลูกโคนั่นเองนะคะเราก็จะได้เห็นลูกวัวนะคะแล้วก็แม่โควัวพ่อพันธุ์ก็ด้วยเช่นกันนะคะแต่ว่าฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กของเรานะคะไม่ได้มีกิจกรรมแค่นี้นะคะเรามีทั้งกิจกรรมนะคะท่องเที่ยวเชิงเกษตรค่ะแล้วก็นะคะกิจกรรมเดินตามรอยศาสตร์พระราชาค่ะตรงนี้เนี่ยก็จะพาน้องๆนะคะเข้าฐานธรรมชาติไปเรียนรู้ต่างๆนะคะแต่ว่าต้องจองเพิ่มนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีกิจกรรมอื่นอีกอย่างเช่นกิจกรรมวิ่งนะคะเมื่อ2
ไปเดี๋ยว เราไปรีดนมวัว
เดือนก่อนก็มีนะคะแล้วก็อีกประมาณเดือนกุมภาพันธ์ก็จะมีกิจกรรมวิ่งนะคะอีกด้วยนะคะนะคะตอนนี้เราก็สามารถติดตามนะคะได้ที่แฟนเพจเฟซบุ๊กฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กนะคะมีกิจกรรมมาใหม่เพียบเลยนะคะแล้วก็นะคะวันที่ 20 มกราคมนะคะก็ขอเชิญชวนนักเที่ยวทุกท่านนะคะมาเที่ยวงานฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กของเราด้วยเช่นกันนะคะส่วนอาคารสีแดงข้างหลังมีคนสังเกตไหมเอ่ยมีใครสังเกตไหมคะตรงนี้เนี่ยเป็นโรงงานนมภาคกลางนะคะที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นโรงงานนมนะคะแห่งแรกของประเทศไทยด้วยเช่นกันตรงนี้เนี่ยสามารถรับนมดิบนะคะได้วันละ 600-700 ตันต่อวันค่ะแล้วก็มีกำลังผลิตนะคะ 192,000 กล่องต่อชั่วโมงนะคะส่วนข้างๆกับโรงงานนมดิบนะคะยังมีผลิตนะคะออร์แกนิกนะคะมีทั้งนมนะคะนมโยเสื้อชมพูอ๋อ มีเนาะมีคนรีดนมของพี่อยู่เนาะถ้าใครไม่รีดไม่ได้นะเรามาถึงถิ่นแล้วนะคะ ว้า เดี๋ยวรถฟาร์มสนิทนะคะลงทางด้าน ขวามือนะคะแล้วก็หากมีสัมภาระหนักสามารถวางบนรถได้เลยนะคะ
ลงมาเราไปรีดนมวัวกันดีกว่า ลงมา
ด้วยมือแต่สังเกตไหมคะสังเกตไหมเอ่ยตรงฐานนี้เรารีดนมด้วยมือแต่ว่าฝั่งทางด้านนู้นเรารีดด้วยเครื่องทำไมเราต้องรีดด้วยเครื่องมีใครสังเกตไหมเอ่ยถ้าเกิดเรารีดด้วยมือเราใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 15-30 นาทีแต่ถ้าเกิดเรารีดด้วยเครื่องนะคะจะใช้เวลาอยู่ที่ 3-15 นาทีต่อตัวเท่านั้น ขั้นตอนเรามาถึงขั้นตอนการรีดนมแม่โคและขั้นตอนการรีดนมของแม่โคทำยังไงขั้นตอนที่1นะคะเกษตรกรของเราจะนำผ้าสะอาดชุบกับน้ำคลอรีนเช็ดไปที่เต้านมของแม่โคคุณไปอีทำให้ดูอยู่นะคะตรงนี้เนี่ยผ้าสะอาดเช็ดกับน้ำคลอรีน เช็ดที่เต้านมของแม่โคนะคะเช็ดไม่ให้มีขี้ดินขี้โคลนนะคะหรือว่าแบคทีเรียที่มันอยู่ภายในรอบๆเนี่ยติดที่เต้านมของแม่โคนั่นเองขั้นตอนที่2นะคะคือผ้าสะอาดเช็ดไปที่เต้านมไม่ให้มีน้ำหยดนะคะ ส่วนขั้นตอนที่3คุณไปอีทำโชว์อยู่คือการรีดนมนะคะใส่ถังรีดด้วยตารีดด้วยมือเปล่าแล้วก็ใช้ตามองนะคะตรงนี้เนี่ยก็คือจะดูด้วยตาเปล่าเลยว่าน้ำนมเนี่ยดีหรือเปล่าถ้าเกิดน้ำนมโดยปกติจะมีสีขาวนวลกลิ่นหอมไม่หืนไม่ตกตะกอน นะคะถ้าเกิดเราบีบไปเราดมดูนะคะเวลาเรารีดกลิ่นของนมเนี่ยค่ะจะหอมมาก แต่ถ้าเกิดเราบีบไปแล้วเหม็นหืนนะคะแล้วนมเนี่ยเป็นหนืดๆเป็นก้อนเหลืองอันนั้นคือส่งไปให้โรงงานโรงงานตีกลับนะคะให้แล้วนมที่ตีกลับตรงนี้เราสามารถนำไปทำปุ๋ยก็ได้นำไปให้ลูกโคทานได้นะคะแต่เราจะไม่ส่งให้คนทานแล้วนะคะมือชี้นะคะล็อกไปที่เต้านมของแม่โค
อ่า
ล็อกเลย
กำ ไว้
ล็อกดูนะคะล็อกดูล็อกดู
อ่า อ่า
ล็อกนะคะล็อกยังไงก็ได้ให้แน่นที่สุดนะคะกำ3 นิ้วนะคะกำนำก้อยบีบและคลายออก
ตัวเล็กบีบเลยไปถึงกำอย่างเดียวเลยเราบีบไม่อยู่เราบีบบีบบีบ
แต่ถ้าเกิดคนไหนมือน้อยๆบีบไปเลยค่ะอยากยังไงก็ออกแน่นอน
บีบบีบ
แต่ถ้าเกิดน้องๆท่านใดสนใจขอให้เข้าทีละท่านนะคะต่อแถวเข้ามาได้เลย
เอาคุณแม่พาน้องไปคุณ
อ่า
หันหน้ามา ชื่ออะไร คู่แฝดน้องไหมหันหน้ามาเร็ว
มุก นี่ อ้าวมุกเสร็จแล้ว
ไปคุณพี่
ต่อไป
เชิญเลยค่ะ
น้องไหมไป
อันนั้น
อ้าว น้องไหม ไหนน้องไหมทำยังไงดูซิได้แล้วเหรอ เบบีไปไปเบบี
ล้างมือนะคะ
จำสกุปชี่ไหมที่ลุงบอกอ่ะ
อ่ะ
สกุปชี่นิ่มๆอ่ะนิ่มๆอ่ะจำปีบ
ไป โอ้โหโอ้โห
เออ
ได้แล้วเหรอ
เชิญเลยค่ะ
ไปเลยลูก
มาจะเข้าไปด้วยป่ะ
อ่ะ
เข้าไปด้วยป่ะ
<laughs> โอเค ไปล้างมือไปลูกไป
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
ไปล้างมือ
มันเหมือน
จะกุชชี่เป็นยังไงอ่ะ ล้างมือ เดี๋ยวเราเมื่อกี้เรารีดนมวัวแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราป้อนนมลูกวัวกันต่อ อ๋อมันนิ่มมากเลยเหรอ
นิ่มไหมคะ มันนิ่ม
เหรอหนูชอบเลยไหม อ๋อ มันน่ารักเหรอ
วัวไงเมื่อกี้หนูให้ไปบีบนมวัวมา
เป็นอะไร
ตัวนี้เป็นโคพ่อพันธุ์ของเรานะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีอายุได้2 ปีนะคะ
อะไร
<laughs> ตัวนี้เกิดในปี 64 ใช่
อะไรอ่ะ
<laughs>
มันจะชนเหล็กได้ไหมลูก
ตัวผู้ค่ะเขาเลยดุหน่อย
แม่น่ะ
นี่ไง
อะไรลูก อุ้ยเต็มเลยนู่นเลย
มันทำอะไรอ่ะมันดึงเชือก
มันนอนไง
กัดเชือกกินเชือก
จุดที่สามารถป้อนได้ก็คือตั้งแต่ตรงเสาแรกนะคะจนถึงสุดท้ายของข้อฝั่งนี้นะคะตั้งแต่ตรงนี้เนี่ยคือป้อนได้ทุกตัวเลย แต่ว่าตรงฝั่งนู้นนะคะก็คือขออนุญาตไม่ให้ป้อนนะคะ เนื่องจากน้องยังเด็กเกินไปนะคะกลัวได้รับนมที่มากเกินไปเนี่ยค่ะเขาจะอาจจะท้องเสียได้นั่นเอง แล้วก็ขั้นตอนการป้อนป้อนยังไงนะคะเวลาเราเดินไปหาน้องเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดตัวไหนมันหิวจริงๆเนี่ยเขาจะยื่นหน้ามานะคะ เขาจะยื่นหน้าออกมาเลย อย่างนี้นะคะ เราเสียบเข้าปากนะคะจับให้แน่นยกให้สูงๆนะคะแต่เขาจะตะแคงคอนะแล้วนมเนี่ยมันจะหมดเร็วหน่อยถ้าเกิดเรา ยัดไปแล้วนะคะ นมเนี่ยหมดนะคะ อย่างนี้คือที่เราออกนะคะ เพราะว่าข้างในเนี่ยมันจะมีอากาศอยู่ถ้าเกิดน้องได้ดูดน้ำอากาศเข้าไปเยอะๆเนี่ยค่ะเขาอาจจะท้องอืดได้นั่นเองนะคะเพราะว่าวัวเนี่ยในวัยนี้นะคะเขาจะป่วยง่ายนะคะ อะไรนิดหน่อยก็ป่วยแล้วนั่นเองค่ะ จะสามารถป้อนได้เลยนะคะ
เอาไปป้อนไหมลูกไป เอาใครจะป้อนนมวัวเอาไปเอาไปป้อนเลย เอาน้องมุกมาตรงนี้เลยน้องมุกมาตรงนี้
ค่ะ
มุก
เดี๋ยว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 น้องป้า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 นมหก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ค่ะ
หนูทางนี้ค่ะลูกอ่ะหนูป้อนเขาไหนล่ะนมลูกนม
พี่บีทางนี้ลูกทางนี้
น้องไผ่น้องพลอยทางนี้ลูก
ทางนี้มาเร็ว
ค่ะ
มาป้อนข้างนอกตรงนี้ก็ได้นี่นะ
แล้วถ้าอยากได้ตัวเบาๆนะคะจะเบาๆอยู่ข้างในนะคะข้างนอกเขาจะดึงแรงหน่อย
อยากกินเลยอ่ะ
ยกสูงสูงอะลูกยกสูงสูง
น้ำลายอ่ะ
เขามีหลายตัวลูกไปป้อน
มันหิวไง
ป้อนเขาสิป้อนเขา
ตัวนี้ก็ได้
นะลูก
เดี๋ยว
เขาไม่ทำอะไรลูกเขากินนมเฉย
แม่จับ เขากินอย่างนี้เหรอ
หิวจังเลยอ่ะ ตัวนี้
แย่จมูกเอาเลยเอง
เดี๋ยวน้ำลาย
เดี๋ยวแย่จมูกเลย
อย่าเช็ดเสื้อผ้านะอย่าเช็ดเสื้อผ้านะลูก
ไม่ให้เองไม่ให้
มุกไปป้อนตัวนมลูก
มันไม่
ยกสูงสูง
มันไม่เอาอ่ะ
ตัวนี้มันไม่หิว ตัวนี้ไม่หิว
อย่าเช็ดเสื้อผ้า
มันไม่เอา
ตอนนี้มันหิวหรือเปล่าดูสิ
มันลั่นลายนม
หมดแล้ว หมดแล้ว
อ่ะค่ะไป
มันแกล้งหนู
เอาน้ำ มุกใส่ไปเลย
เล่นน้ำลายทำไม
นี่มาแล้ว
หิวมากเลยแม่ มันกระชากไปเลยอ่ะ
น้องแพรยกให้เขากินสิ
ยกสูงสูงลูก
เดี๋ยวนะน้องมุกรอก่อนนะลูก
ตรงนั้นเมื่อกี้เดี๋ยวหนูไปป้อน
ตรงนี้ค่ะตรงนี้ต้องนี้ค่ะลูก
มันแรงเยอะค่ะ พี่ไม่ต้องจับ
มันต้องยกให้เขาไงลูกไม่ยกเขากินไม่ได้
ก็หนูจะยก
นี่น้ำมุกให้ตัวนี้ก็ได้
จริงตรงนี้ก็น่าจะได้นะป๊าป๊า
มันโผล่หัว
ไม่กิน
กินน่ะ ว่าอะไรมันจะกินน่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
อุ๊ย
เนี่ยป๊าป๊าถ่ายจากตรงนี้มาไงจะได้สว่าง
เอาน้ำมุกให้ตัวนี้หน่อยมุกให้ไปเลย ให้ไปเลย ยกสูงสูงยกสูงสูง
มันทำเลยอ่ะ
โอเคถอดออกมาเลยหมดแล้ว
เอ้ามันไม่เอา
โอเคเอาไปคืนพี่เขา เอาไปล้างมือลูก เอาวางใส่ตะกร้านี่ลูก น้ำมุก
แม่เมื่อกี้มันกัดแน่เลย
เอาใส่ตะกร้านี่ค่ะลูก
นี่แฝด
ถ้าเกิดเราตัดหญ้าสดๆไปให้เขาเลยเนี่ยนะคะหญ้าเนี่ยมันจะแห้งกรอบแล้วก็แก่ไปเลยจะไม่อร่อยนะคะแต่ถ้าเราหมักเนี่ยค่ะเขาจะมีอายุได้ยืนนะคะเขายังสดอยู่นั่นเองนะคะเราทิ้งไว้กี่วันเขาก็ยังสดอยู่นั่นเอง ส่วน ทางซ้ายมือนะคะของนักท่องเที่ยวนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแปลงไร่กินี54 ไร่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเราเปิดพื้นที่นะคะให้มาถ่ายรูปนะคะ อย่างเช่นนะคะ ถ่าย MV นะคะ ถ่ายหนังถ่ายละครนั่นเองมาถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะงานแต่งงานนะคะหรืองานมงคลต่างๆก็ได้นะคะ สามารถเช่าพื้นที่ของตรงนี้ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะ ทางด้านภูเขานะคะ ที่เป็นถนนทางฝั่ง ติดภูเขาตรงนู้นนะคะ จะเป็นการขับขี่ ATV นะคะ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กของเราค่ะ นะคะเราสามารถถ่ายรูปกับวิวภูเขาของเราก็ได้ภูเขาที่เราจะถ่ายกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นภูเขาตะแป้นนะคะภูเขาตะแป้นเนี่ยเขาเคยมีประวัติมาก่อนนะคะไม่เคยเห็นรู้ประวัติไหมเอ่ย ประวัติของเขานะคะเมื่อ 65 ล้านปีก่อนนะคะ เคยเป็นทะเลน้ำตื้นมาก่อนนะคะ เนื่องจากทำไมถึงรู้ใช่ไหมคะ เนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยเขานะคะ มีชาวบ้านอ่ะขึ้นไปหาของป่านะคะ แล้วก็ได้ไปเจอกับซากฟอสซิลนะคะเปลือกหอยนะคะ แล้วก็ส่งให้นักสำรวจเนี่ยได้สำรวจดูแล้วก็พบว่าตรงนี้เนี่ยเคยเป็นทะเลน้ำตื้นมาก่อนนั่นเอง ตอนนี้นะคะเราก็ถึงบ่อแช่น้ำใจแล้วนะคะ ถ้ารถจะสนิทขอให้นักท่องเที่ยวเดินทางด้านซ้ายมือนะคะหากไม่สามารถด้านหลังนักท่องเที่ยวสามารถวางบนรถได้ค่ะ แล้วก็นะคะในส่วนนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้รูปครอบครัวนะคะ เช่นเคยค่ะนักท่องเที่ยวสามารถเรียกมัคคุเทศก์เข้าไปถ่ายรูปได้นะคะเรายินดีบริการนักท่องเที่ยวทุกท่านค่ะ ตอนนี้เราใกล้จอดสนิทแล้วนะคะนักท่องเที่ยวสามารถนะคะ ถ้าเกิดรถจอดสนิทสามารถลงได้ทันทีเลยนะคะ
อาหารปลา
หนูจะให้อาหารปลา ปลาดุกมันอยู่ไหนอะ
เอา4 ขวดค่ะ
นี่คือปลาอะไร
เดี๋ยวรอก่อนนะ รอก่อนนะ
มันเหมือน
นู่นไงปลาดุกที่เต่า ใช่ไหม นี่ไงมันกำลังมาแล้ว มาเหมือนปลาฉลามเลย นี่ไงลูก
ไม่เป็นไรเขาก็ไม่ต้องแล้วหมด
นี่ไงปลาดุกอยู่ไหมปลาดุกตัวใหญ่เห็นไหม มันมากินอาหารแล้ว มันเอาปากเนี่ย ดูตัวเบลเลย
ที่มีหนวดนะ
ใช่ ดูดิมัน
เต็มเลยมีอาหารปลาเต็มเลย
ชอบเลยมั้ง มันหนีไปไหนอ่ะมันหนีไปไหน
สวัสดีค่ะ ลานคาวบอยยินดีต้อนรับค่ะแต่งตัวน่ารักจังเลยคาวบอยน้อย ยินดีต้อนรับนะคะ อยู่ตรงไหนคะต้องใส่หมวกนะ ใส่หมวกปีกกว้างเอาไว้บังแดดนะคะอุปกรณ์4-5 ชิ้นเป็นคาวบอยแล้วนะคะใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงยีนรองเท้าบูท ขาดไม่ได้เลยต้องใส่หมวกนะคะคาวบอยลุงหนวดจอนนี่นะคะมาลูกๆมาพาลูกๆมาอวดอัตลักษณ์ของอำเภอมวกเหล็กควงมีดควงปืนมีสเปอร์เหล็กอยู่รองเท้าบูทลุงหนวดมีอาชีพขี่ม้าค่ะลูก พกปืนอาวุธปืนโชว์นะคะ คาวบอยยุค 4G ไม่ใช่ปืนจริงนะเอาปืนไว้หมุนติ้วติ้วกิจกรรมยามว่าง ใส่กางเกงหนังคลุมกางเกงยีนเรียกว่าแคปขี่ม้านะคะ แคปขี่ม้าเอาไว้ป้องกันตัวเองเมื่ออยู่บนหลังม้าน้องม้าพาไปเร็วๆตกใจตื่นเสียงฟ้าร้องวิ่งเข้าป่าป้องกันการขีดข่วนจากกิ่งไม้นะคะเทศนะคะเขาใช้ เชือกเส้นนี้จับสัตว์เลี้ยงควบม้าตามเลยวิ่งไปเร็วๆโยนบ่วงในมือไปมัดคอ เพื่อนควบม้าตามโยนบ่วงไปมัดขานะคะ คนเลี้ยงวัวที่มวกเหล็กไม่จับวัวด้วยบ่วงนะคะความปลอดภัยยังมีน้อย นะเวลาเราจับวัวได้แล้วน้องวัวเลยหมุนมาเตะได้อีกนะคะเวลาจะจับวัวมาทำแผล มาจี้เขาหรือมาฉีดวัคซีน
เขาจะต้อนน้องวัวเข้าคอก คอกเล็กๆเขาเรียกว่าต้อนเข้าซอง พี่คาวบอยเข้าบ่วงโชว์ก่อนลูกคาวบอยพี่ภูตะวันคาวบอยพี่ฟ้าใสเข้าบ่วงโชว์ก่อนลูก แม่คะเชิญค่ะ เชิญค่ะลูกลงมาเลย ลุงหนวดเรามีปืนให้ถือด้วยนะ อ้าวสามสาวสี่สาวด้านโน้นหนูจะเข้าบ่วงไหมคะลูกลงมาเลยค่ะ กิจกรรมณลานคาวบอยยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ ข้างในมีที่ว่างเลยนะ ปลายแส้นะคะตัดมวลอากาศเกิดเสียงคาวบอยน้องฟ้าใสจะสาธิตการฟาดแส้ให้มีเสียงดังค่ะ นะเชือกมัดฟางมันดังได้ยังไงเนาะหมุนไปดึงกลับมามีเสียงเลยเอาเสียงดังๆต้อนฝูงสัตว์เลี้ยง ต้อนฝูงวัวก่อนนะคะกิจกรรมสุดท้ายนักท่องเที่ยวอยากขี่ม้าอยากฟาดแส้ นะได้เลยนะ น้องม้าตัวนึงเป็นน้องม้าไข่ตัวน้อยๆชื่อน้องม้าไมเคิลนะคะวิ่งต้อนในพื้นที่กว้างๆสัก30 ไร่นะคะสองน้องคาวบอยนะใช้เสียงแส้โอ้โหตีแส้ครั้งหนึ่งวิ่งเข้ามุมเลย น้องกลัวเหรอลูกครับพี่คาวบอยโชว์สักพี่ภูครับ ให้คาวบอยน้องไมเคิลโชว์ก่อนลูก พี่ภูพอแล้วครับน้องน้อยกลัวลูก น้องน้อยกั้นใจอีกนิดนึงนะลูกนะเดี๋ยวให้พี่ไมเคิลโชว์ก่อนนะลูกนะ3 ตับพอนะลูกฟังเสียงแส้นะคะยืนนิ่งๆก็ดังนะคะโอ้โหขอบคุณครับน้องกลัวเก็บแล้วค่ะเก็บแส้แล้วค่ะลูกไม่เอาแล้วแส้เก็บแล้วมีแต่น้องม้ามาวิ่งโชว์นะน้องๆกลัวเสียงดังของแส้นะคะกิจกรรมจบลงแล้วนะคะณลานคาวบอยกิจกรรมต่อไปเราจะบริการนักท่องเที่ยวขี่ม้าค่ะ ขอโทษนะคะน้องน้อยกลัวเสียงแส้นะเก็บแล้วค่ะเป็นกิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะกิจกรรมณลานคาวบอย
น้องมากินในถาดได้กินในถาดลูก
เลี้ยงให้อาหารน้องม้าแล้วอาจจะยังอยากขี่หลังนะมารู้จักกับน้องม้าก่อนนะคะตอนนี้มีหญ้ามีผักต้มนะคะอยากให้น้องม้ากินนานๆนะถอดเชือกออกนะอาหารในถาดน้องม้าเราจะกินในถาดนะคะเราไม่เอามือจับนะคะบางทีน้องม้าเราหิวมากอาจจะกัดนิ้วน้องนะ จับแบบนี้ลูกจับแบบนี้ครับน้องม้ารับแล้วหนูปล่อยเลยนะ น้องม้าเราแข็งแรงนะคะถ้าให้กำใหญ่ๆน้องม้าดึงไปทั้งกำเลย
อ๋อหนูรักม้าเหรอ
ขอบคุณน้ำใจจากนักท่องเที่ยวนะคะที่แวะมาเยี่ยมชมณลานคาวบอยขี่ม้าใช่ไหมคะ
ขออาหาร
หนูขี่ม้าไหมลูกขี่ม้าไหมคะ เอาขี่หลังม้าแล้วก็มารับหญ้าสดจากคุณพ่อไงคุณพ่อจะยืนรอตรงนี้ เดี๋ยวคุณยายคาวบอยจูงให้เดินช้าๆค่ะ ขอบคุณน้ำใจจากนักท่องเที่ยวนะคะมาช่วยคาวบอยป้อนอาหารน้องม้า
พอแล้ว
ดังนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
น้อง